ค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะก็ มาอยู่กับอ่าช่องของเราอีกแล้วก็คือช่องโทคิโทมูอิจิโร่หลังจากที่เราก็ ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสิบเอ็ดเดือนแล้วใช่ไหม ตั้งแต่คลิปล่าสุดก็คืออสูรเมาเลยใช่ไหมคะทุกคน คือเราจะมาบอกว่าไอ้นี่เว้ย คือเราก็ย้ายช่องแล้วนะคะ ด้วยเหตุที่ตอนนี้ก็กลายเป็นโทรศัพท์ของแม่เราอยู่แล้ว คือมันก็เป็นโทรศัพท์ของแม่เราแหละ แต่ว่ามันเป็นบัญชี บัญชี บัญชีช่องของเรา เราก็เลยมาขอแม่เล่นก่อนเนาะ ลงคลิปแต่ด้วยความที่เราก็มีโทรศัพท์แล้วใช่ไหม จะไปยุ่งวุ่นวายของแม่ก็ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปมาตั้งสิบเอ็ดเดือนเลยนะคะ ตั้งแต่เดือน ตุลา ตุลากับกันยาเลยนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปเนาะ เอ้ยไม่ใช่กันยาจะมาตุลาที่เราไม่ได้ลงคลิป ก็ไม่ทราบว่าคนดูของเราจะหายไปหรือเปล่า แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่า นี่ก็จะเป็นช่อง ใหม่ของเรานะคะทุกคน เป็นช่องนี้นะคะยูกิชาลอตก็ ลงคลิปไว้เผื่อแล้วนะคะ เผื่อมันหาไม่เจอเนาะ แล้วก็ เอ่อจะลงคลิปซากุระสกูกับเกมที่เราทำ แล้วก็พวกอนิเมะดาบพิฆาตอสูรอะไรเราก็จะลงเกี่ยวกับอ่าของเก่าที่เราเคยลงในช่องนี้ให้หมดเลยนะคะ จะเปลี่ยนแค่ว่าเราจะทำคลิปแบบไม่มีกำหนดว่าจะทำคลิปเกมไหนเป็นหลัก จะทำคลิปเกี่ยวกับตัวเองเป็นหลักหรือไม่ คือจะแล้วแต่ความต้องการแล้วก็ความชอบนะคะ คือถ้าชอบเกมไหนก็จะเอาเกมนั้นมาลงบ่อยๆ แต่ว่าถ้าเกมอื่นดังอะไรอย่างนี้ก็จะเอามาลงอยู่นะคะ ซึ่งละครนี่ก็ขอกันมาได้หมดเลยนะคะ แต่แค่เราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างทำให้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องอ่า รีวิวเกมอื่นด้วยใช่ไหมล่ะทุกคน ก็ฝากไปติดตามช่องใหม่กันด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนก็จะเข้าใจเราด้วยนะ เพราะว่านี่เป็นโทรศัพท์ของแม่เราใช่ไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแก้แป๊บนึง โอเคนะคะ ก็ ก็ฝากทุกคนไปติด ตาม ช่อง ใหม่ของเราด้วยนะคะ โทรศัพท์เล็กมันค่อนข้างกดยาก โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ